1 2 3ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อมห้าหยอย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้นะคะเรากำลังจะมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์กันนะคะ ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะเข็มมัน
มันกลัวค่ะเราดูเลยค่ะ
ชิน ไม่เท่าไหร่ค่ะไม่เท่าไหร่
แล้วตอนนี้พวกเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานแล้ว
ครูเขาบอกว่าให้ไปถ่ายครูด้วยสิ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็มาต่อแถวรอวัดอุณหภูมิกับตรวจเอกสาร
ตรวจอุณหภูมิวัดเอกสาร
เฮ้ยใช่ ร้อนที่ผ่านจะเป็นลมตั้งแต่ยังไม่ได้ฉีดอ่ะ
เหนื่อยมากมึงกูเหมือนเป็นแบบยูเซนโบว์อีดอกวิ่งเหรียญทองไอ้เหี้ยกูลงโอลิมปิกได้เลยนะเนี่ยจบงานนี้ไปอะ
ผมที่หนีบมาก็คือเหงื่อเปียกอยู่แล้ว
เอ้าไหนบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวเพื่อน กันนะคะ ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะเข็มมัน
มันกลัวค่ะ
ชิน เพื่อนค่ะสวัสดีก่อนค่ะ เอ้าเราก็ไม่บ่ายอะ อะไรกัน
เชี่ยโทรศัพท์บีมตอนนี้ได้ยึดมาแล้วไอ้บีมไม่มีโทรศัพท์เล่นวาย
วาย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 
วายวายวายไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเลย
โทรหาหวานใจ
พี่หนึ่งจางมีไม่ได้เจอตั้งนานแน่
อุ้ยตื่นเต้นอะเจอเพื่อน
คุณกีวีรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราได้มาฉีดวัคซีนไฟเซอร์กันในวันนี้
โอ้ยเฮียรู้สึกร้อนมากหน้ามันมากหัวเปียก
อ่ะ คือตอนนี้ดิฉันนะคะรู้สึกร้อนมากอีดอกเหมือนหน้าจะมันแล้วรู้สึกว่าแบบมันแล้วเหมือนจะหายใจไม่ออกเหมือนจะตายก่อนได้ฉีดวัคซีนคุณนายรู้สึกไงคะ
แป๊บนะถ่ายรูปก่อน
มึงถือมึงถือมึงถือมึงต้องถือแล้วก็พูด
อ๋อเหรอ ก็รู้สึกไม่เท่าไหร่ค่ะกับการฉีดวัคซีนก็คือชินกับเข็มในปกติแล้วก็คือฉีดบ่อยค่ะไม่เท่าไหร่เลยจริงๆอันนี้ก็คือแบบอาจจะเป็นลมแดดก่อนจะได้ฉีดเพราะว่าร้อนชิบหายเลยค่ะแล้วก็จะแบบสนุกดีค่ะ
ครับก็ผมรู้สึกว่ามันแบบเป็นอะไรที่มันแบบ ก็แบบง่ายๆชิวๆอยู่แล้วแบบว่าการฉีดยาเป็นเรื่องของเด็กน้อยซึ่งเราแบบ สบายมากก็แบบเตรียมน้ำเตรียมยาดมอะไรมาเรียบร้อยก็ชิวๆนะชิวปะ
เจ็บนิดนึงนะคะเจ็บนิดนึงนะคะเจ็บเหมือนมดกัดค่ะมดกัดค่ะมดกัดค่ะ
น้องเขาบอกเขาฉีดนี้มึงบอก
อีสัตว์เหมือนสักอ่ะอีดอกสักยัน
ไอเนี่ยเรียนหมอออนไลน์
เรียนหมอออนไลน์มึงเรียนหมอออนไลน์ ชอบ
แฟนกันค่ะ
คนอ่านยังเรา
4 ปีแล้วค่ะ
บ่มีอิหยังมาพังทลาย
นายสู้ๆนะ
อีเหี้ยมึงไปยังอีดอก
ผูกแขนกันทำหลอกๆก่อน เอายังติ๊บ
I'm a Pfizer girl in a COVID world.
ก็หลังจากฉีดมาเมื่อกี้นะคะก็เจ็บแขนมากค่ะเจ็บมากๆร้องไห้ไปเลยหนึ่งที ก็เจ็บค่ะ
เจ็บสำหรับพยาบาลถ่ายรูปนายเยอะมากนายแบบ ก็ไม่รู้ร้องหรือเปล่าแต่น่าจะร้องมึงก็พยายามให้กำลังใจแล้วนายก็เก่งมากส่วนผมนะครับก็ไม่เป็นไรชิวๆสบายๆไม่เจ็บไม่มีอาการอะไรเลยแต่เราต้องมาดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง ส่งให้พี่ส่งให้พี่
ก็โอเค
แนวนอน ก็ส่งมาให้ดิส่งมาให้กูส่งมาให้กู อ่ะเอาใหม่นะคะสำหรับคนตัด แล้ว ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะยั่วๆมองไม่เห็นหรอกนั่นแหละรู้สึกเฉยๆมากแบบเฉยๆ ไม่เหมือนมดกัดไม่เหมือนอะไรทั้งนั้นเหมือนแบบปุยนุ่นสัมผัสที่แขนเฉยๆมากค่ะ ก็คือหมออะชวนคุยเรื่องลิซ่าเว้ยบอกว่าแบบเนี่ยช่วยหมอปั่นวิวลิซ่าหน่อยนะลิซ่าเขามี2เพลงนะมีเพลงลลิสากับมันนี่จะพอไปลิซ่าก็เป็นเด็กเก่งเหมือนกันนะเขาแบบว่าเป็นแบบตั้งแต่วัยรุ่นอย่างเงี้ยกูก็เลยยิ้มแล้วก็บอกว่าค่ะค่ะดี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 ดีค่ะดีค่ะ ก็คือ ไม่รู้ตัวเลยว่าหมอฉีด
อันนี้ก็หมอชวนคุยนะว่าม.6 แล้วจะแบบจะต่อที่ไหนแบบว่าเครียดกว่าเดิมอีกเหี้ยหมอทำกูเครียดมากตึงเลย ครับ ก็เราก็
ได้กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
ครับ
ไอ้สักกูเหิกกำมัดใส่หมอเลยเรียกว่าฉีดเลยค่ะฉีดเลยค่ะ
กูต้องเสือแค่นั้นแต่ไปฟาดหัว
ดูอาการเสร็จแล้วปกติ แต่ว่าจะเริ่ม
ไม่ตาย
เจ็บ
เริ่มเจ็บแผล ใน TikTok กันตรงนี้ พร้อมไป TikTok 1 2
ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปฉีดวัคซีนของเรา
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนเจอกันในวันที่เราได้ไปโรงเรียนและถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันอีกรอบนะคะ บ๊ายบาย
กระทืบไลค์